การสาธิตกรมทหารราบยานเกราะปฏิบัติการทางยุทธวิธี เป็นที่ทราบกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า ท่านผู้บัญชาการทหารบกรักษาราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ได้ประกาศนโยบายหลัก3ประการ คือต้องรักษาจารีตประเพณีอันดีงามของกองทัพบกไว้ ต้องพัฒนากองทัพบก และต้องสร้างกองทัพบกให้เป็นกองทัพบกของประชาชน ในข้อการพัฒนากองทัพบกนั้น จะลดปริมาณกำลังพลลงแต่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น นั่นคือ ให้ได้มีการพิจารณายุบหรือลดการบรรจุกำลังพลในหน่วยต่างๆอย่างเหมาะสม เพื่อมีการใช้งบประมาณด้านการทรงชีพน้อยลง แล้วนำงบประมาณที่มีอยู่จำกัดนี้ไปใช้ในการพัฒนาหน่วยที่มีความจำเป็นให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์เป็นหน่วยหนึ่งของกองทัพบก ที่มีความรับผิดชอบในการเตรียมหน่วยให้อยู่ในสภาพความพร้อมรบสูงสุด เพื่อพร้อมที่จะรับสถานการณ์อันเกิดจากภัยคุกคามด้านกำลังรบนอกประเทศปราจีนบุรี ดังเช่นคำกล่าวให้โอวาทของท่านผู้บัญชาการทหารบกรักษาราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่กล่าวต่อกำลังพลกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ในคราวที่ได้ตรวจเยี่ยมหน่วยเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 ว่า กองทัพบก ได้มอบความไว้วางใจให้แก่กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ซึ่งมีความเร่งด่วนในการเสริมสร้างความพร้อมรบสูงสุด เนื่องจากมีภาระหน้าที่หลักในการป้องกันอธิปไตยของชาติ ความสำเร็จหรือความล้มเหลวในการปฏิบัติงานของกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ย่อมเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวของกองทัพบกและของประเทศชาติเป็นส่วนรวมด้วย ดังนั้นกำลังพลของกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ทุกนาย จึงมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบตามภารกิจที่สำคัญนี้ และขอให้ทหารทุกคนทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด นอกจากนั้นทุกคนยังตระหนักถึงความสำคัญของตนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ ความภาคภูมิใจของกำลังพล ย่อมก่อให้เกิดเป็นขวัญและกำลังใจสามารถเพิ่มอำนาจกำลังรบขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งมีผลสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการประสบความสำเร็จของกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ จากความสำคัญของภารกิจที่ได้รับมอบ ประกอบกับนโยบายในการพัฒนากองทัพบกให้มีประสิทธิภาพดังกล่าว ท่านผู้บัญชาการทหารบกรักษาราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ริเริ่มให้จัดตั้ง กองพลทหารราบยานเกราะขึ้น โดยการแปรสภาพกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ตามนโยบายที่ได้รับมอบจากกองทัพบก การเตรียมการสาธิต หลังจากที่ได้รับมอบภารกิจในการสาธิตจากท่านผู้บัญชาการทหารบกรักษาราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ได้ระดมทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งบุคคลและแนวความคิดต่างๆเพื่อการสาธิตครั้งนี้เกิดประโยชน์กับหน่วยและกองทัพบกให้มากที่สุด ภายใต้ความประหยัดบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ โดยจัดตั้งกองอำนวยการสาธิตขึ้นที่กองกำลังบูรพา แต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆขึ้นรับผิดชอบการปฏิบัติงาน ซึ่งกำลังพลทุกนาย ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ระบบการฝึกสมจริงและมีข้อบกพร่องน้อยที่สุด ในการเตรียมการสาธิตของคณะทำงาน ปัญหาสำคัญที่จะส่งผลถึงความสำเร็จหรือความล้มเหลวในการสาธิตประการหนึ่ง คือ พื้นที่การสาธิต ซึ่งจะต้องกว้างขวางเพียงพอต่อการปฏิบัติทางยุทธวิธีของหน่วยยานเกราะ ถูกต้องตามแง่คิดทางทหาร ตลอดจนสอดคล้องกับความต้องการในการสาธิตด้วยกระสุนจริง คณะทำงาน ได้ดำเนินการตรวจภูมิประเทศทั้งทางอากาศและทางพื้นดินหลายครั้ง เพื่อได้พื้นที่ตามอุดมคติและเกื้อกูลต่อการสงวนไว้เป็นพื้นที่การฝึกของหน่วยทหารราบยานเกราะในทุกระดับต่อไปในอนาคตด้วย ในที่สุด ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ได้ตกลงใจเลือกพื้นที่ด้านทิศตะวันตกของบ้านภักดีแผ่นดิน ตำบลหนองหมากฝ้ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดปราจีนบุรีเป็นพื้นที่ฝึก ซึ่งมีลักษณะอันพึงประสงค์ถูกต้องตามแง่คิดทางทหาร รวมทั้งมีเครื่องกีดขวางตามธรรมชาติ ตลอดจนลักษณะภูมิประเทศเกื้อกูลต่อการกำหนดมาตรการควบคุมต่างๆเพื่อใช้ในการฝึกหน่วยโดยสมบูรณ์ การฝึกเตรียมการ ดำเนินการฝึกทั้งระบบแยกการและระบบรวมการ การฝึกแยกการ กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ซึ่งเป็นหน่วยหลักในการจัดกำลังสาธิตครั้งนี้ หลังจากได้รับโอนอาวุธยุทโธปกรณ์จากกรมทหารม้ายานเกราะที่ 5 และกองร้อยรถสายพานลำเลียงพลของกองพลทหารราบที่ 9 แล้ว ได้ขอรับการสนับสนุนชุดครูฝึกจากศูนย์การทหารราบ เพื่อดำเนินการฝึกขั้นต้นให้กับกำลังพล ตลอดจนดำเนินการฝึกหน่วยในลักษณะหน่วยทหารราบยานเกราะ ตามขั้นตอนการฝึกประจำปีของกองทัพบก ทั้งการฝึกเป็นหน่วยเบื้องต้นหมู่ตอนหมวด การฝึกภาคกองร้อย และการฝึกภาคกองพันในลักษณะผสมเหล่า ภายใต้การอำนวยการของกองพล สำหรับการฝึกแบบรวมการ กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์กำหนดแผนการฝึกร่วมสำหรับทุกหน่วยที่จัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติการในการสาธิตครั้งนี้เป็นระยะเวลา 7 วัน การดำเนินการสาธิต หลังจากที่ได้ดำเนินงานทางธุรการและเตรียมการในด้านต่างๆตามนโยบายที่กองทัพบกมอบให้เรียบร้อยแล้วตามวันเวลาที่กำหนด กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ได้จัดให้มีการสาธิตตามกำหนดการในเรื่องต่างๆโดยมีรายละเอียดดังนี้ การตั้งแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อให้ผู้เข้ารับการสาธิตได้เข้าใจถึงภารกิจการจัดขีดความสามารถขีดจำกัดและหลักนิยมในการใช้อาวุธต่างๆของกองทัพบกกล่าวคือ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ แสดงการจัดที่บังคับการกองพันทหารราบยานเกราะและอาวุธประจำหน่วยประเภทเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 81 มิลลิเมตร และ 105 มิลลิเมตร ติดตั้งบนรถสายพานลำเลียงพล M113 รวมทั้งอาวุธจรวดนำวิถีต่อสู้รถถังขนาดกลางหรือจรวดดราก้อน กองร้อยต่อสู้รถถังที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ แสดงอาวุธในอัตราคือจรวดนำวิถีต่อสู้รถถังขนาดหนักหรือจรวดโท กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานจะแสดงปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนำวิถีระดับต่ำหรือ Red Eye HN5 ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด 20 มิลลิเมตรอัตราจรวัลแคน ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด 40 มิลลิเมตร L70 พร้อมเครื่องควบคุมการยิง Flycatcher ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด 40 มิลลิเมตร M42 และเรดาร์เตือนภัยระดับต่ำแหลบ กองพลทหารปืนใหญ่จะแสดงอาวุธจรวดหลายลำกล้อง กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 12 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 จัดแสดงปืนใหญ่ขนาดเบากระสุนวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M425 กองพลทหารม้าที่ 2 จัดแสดงรถถังวางสะพานแบบ 84 และรถถังแบบ T69 การสาธิตการปฏิบัติการทางยุทธวิธีโดยใช้การรบด้วยวิธีรุก เมื่อผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ได้รับมอบภารกิจและดำเนินการตามขั้นการนำหน่วยต่างๆเรียบร้อยแล้ว ได้สั่งการณที่บังคับการกรมบ้านท่าช้าง ให้หน่วยต่างๆปฏิบัติการโดยมีรายละเอียดพอสรุปได้ดังนี้ เครื่องบินกองทัพอากาศโจมตีทางอากาศณบริเวณที่หมายตั้งแต่เวลานถึงเวลานบวก5ปืนใหญ่สนามยิงเตรียมเวลานบวก5ถึงนบวก15ลำดับความเร่งด่วนมอบให้กองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 122 และกองพันทหารม้าเฉพาะกิจที่ 2 เมื่อเข้าปฏิบัติการ สำหรับลำดับฉากทางยุทธวิธีที่กำหนดเป็นแนวทางการสาธิตมีรายละเอียดพอสรุปได้ดังนี้ เวลาน-5 เป็นการลาดตระเวนและการโจมตีทางอากาศของข้าศึก ซึ่งทำการบินลาดตระเวนจากแนวที่มั่นการวางกำลังของฝ่ายข้าศึกเข้าสู่พื้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อตรวจการพบกำลังของฝ่ายเราซึ่งเคลื่อนที่จากที่รวมพลและปรับรูปขบวนเตรียมการเข้าตีต่อกำลังฝ่ายข้าศึก จึงรายงานและร้องขอการโจมตีทางอากาศกระทำต่อเป้าหมายกำลังฝ่ายเรา โดยใช้เครื่องบินตรวจการแบบ L-19 และเครื่องบินบังคับวิทยุทำการบินแทน โดยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานได้ปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานข้าศึกโดยกำหนดให้ กองพันทหารราบเฉพาะกิจทั้งสอง ได้ตรวจพบอากาศยานของข้าศึกที่ทำการบินลาดตระเวนและคาดว่าได้ตรวจการพบฝ่ายเรา จึงได้รายงานผู้บังคับการกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 12 ทราบ และได้สั่งการให้กองร้อยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่มาขึ้นสมทบ ทำลายเป้าหมายอากาศยานของข้าศึกด้วยความแม่นยำเป็นผลสำเร็จ จนถึงเวลานอเป็นการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด โดยกองทัพอากาศ การโจมตีของอากาศยานฝ่ายเราได้เปิดฉากการโจมตีต่อเป้าหมายการวางกำลังของข้าศึกบริเวณเนิน 277 และเนิน 329 ด้วยเครื่องบินบข 18 F5E จำนวน 4 เครื่อง รวม 8 เที่ยวบิน แต่ละเที่ยวบินทิ้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์ โดยใช้เวลาในการโจมตีทางอากาศเป็นเวลา 5 นาที ทำให้ข้าศึกในที่มั่นอ่อนกำลังลง ก่อนการรุกคืบหน้าในการเข้าตีของฝ่ายเรา ขณะเดียวกันกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 12 จะเริ่มผ่านแนวออกตีโดยใช้รูปขบวนเคลื่อนที่เข้าปะทะ โดยทั้งสองกองพันใช้กองร้อยรถถังเป็นส่วนนำหลังจากการโจมตีทางอากาศเป็นเวลา 5 นาทีแล้วอาวุธยิงสนับสนุนได้แก่ปืนใหญ่สนามและกองร้อยจรวดหลายลำกล้องจะรับช่วงทำการยิงต่อตามแผนการยิงสนับสนุน โดยจะเริ่มทำการยิงเตรียมเป็นเวลา 10 นาที ตั้งแต่เวลานบวก5ถึงเวลานบวก15ต่อที่หมายบริเวณเนิน 277 และเนิน 329 เพื่อทำลายข่มและตัดรอนกำลังของฝ่ายข้าศึก หลังจากเคลื่อนที่ผ่านแนวออกตีประมาณ 3 กิโลเมตรกำหนดให้ฝ่ายข้าศึกใช้อาวุธยิงสนับสนุนยิงทำลายการเข้าตีซึ่งกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 12 จะกระจายกำลังเคลื่อนที่ผ่านย่านกระสุนตกโดยเร็ว พร้อมการร้องขอการต่อต้านปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดข้าศึก ซึ่งในระหว่างการดำเนินการเข้าตีนี้อาวุธยิงสนับสนุนทั้งปวงยังคงทำการยิงต่อเป้าหมายตามแผนเป้าหมายตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเป้าหมายที่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้ร้องขอทำการยิงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เมื่อเคลื่อนที่ผ่านย่านกระสุนตกแล้ว ผู้บังคับกองพันจะปรับรูปขบวนเพื่อทำการเข้าตีต่อไปจนถึงแนวขั้นขอ ซึ่งเริ่มพบการต้านทานของข้าศึกจากบริเวณที่หมาย1และที่หมาย2 ในเขตปฏิบัติการของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 121 กำหนดให้ข้าศึกเริ่มการต้านทานด้วยอาวุธต่อสู้รถถังกระทำต่อกองร้อยรถถังซึ่งเคลื่อนที่นำและเมื่อพบการต้านทานจะดำเนินกลยุทธ์ด้วยการยิงประกอบการเคลื่อนที่เพื่อทำลายเป้าหมายที่ปรากฏ ในส่วนของที่หมายหนึ่งให้เป็นลักษณะที่มั่นดัดแปลงแข็งแรง ซึ่งผู้บังคับกองพันตัดสินใจปรับรูปขบวนดำเนินกลยุทธ์โดยสั่งให้กองร้อยรถถังให้เข้าที่ตั้งทำหน้าที่เป็นฐานยิง และให้สองกองร้อยทหารราบยานเกราะซึ่งเคลื่อนที่ตามทำการเข้าตีผ่านโดยใช้กองร้อยทางปีกซ้ายเข้าตีต่อปีกของที่หมายกองร้อยทางขวาเข้าตีตรงหน้า เมื่อเคลื่อนที่ถึงบริเวณด้านขวาของที่หมายกองร้อยรถถังจะพบเครื่องกีดขวางไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไป ต้องใช้หมวดทหารช่างที่ได้รับการสมทบให้ทำลายเครื่องกีดขวางเพื่อเปิดช่องให้ยานเกราะสามารถเคลื่อนที่ต่อไป ทั้งนี้ขณะที่หยุดการเคลื่อนที่ทหารราบจะลงจากรถปรับรูปขบวนเข้ากวาดล้างข้าศึกบริเวณที่หมายภายใต้การยิงคุ้มครองของรถสายพาน เมื่อทำลายข้าศึกบริเวณที่หมายแล้วกองพันจะปรับรูปขบวนเข้าตีต่อไป โดยใช้สองกองร้อยทหารราบยานเกราะเป็นหน่วยนำกองร้อยรถถังเป็นกองหนุนเคลื่อนที่ตาม สำหรับในเขตปฏิบัติการของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 122 เมื่อเคลื่อนที่ถึงแนวขั้นขอ จะพบการต้านทานของข้าศึกจากที่หมายสองเช่นเดียวกัน แต่หน่วยสามารถเคลื่อนที่ผ่านเครื่องกีดขวางซึ่งถูกยิงทำลายจากอาวุธยิงสนับสนุนและปืนใหญ่รถถังเป็นส่วนใหญ่ โดยกำหนดให้ขณะที่กองพันกำลังดำเนินกลยุทธ์ด้วยการยิงประกอบการเคลื่อนที่เข้าตีผ่านกองร้อยรถถังซึ่งเข้าที่ตั้งเป็นฐานยิง ปรากฏเป้าหมายยานเกราะข้าศึกซึ่งผู้บังคับกองพันสั่งการให้หมวดต่อสู้รถถังจรวดโหดเข้าทำลายข้าศึกส่วนนี้ ในขณะเดียวกันข้าศึกซึ่งใช้การโจมตีทางอากาศต่อกองพันได้รับการต่อต้านการโจมตีจากหมวดปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานประสบความสูญเสียไม่สามารถยับยั้งการรุกของฝ่ายเราได้ หลังจากที่กองพันทั้งสองสามารถทำลายข้าศึกบริเวณที่หมาย1และที่หมาย2เป็นผลสำเร็จแล้ว คงดำเนินการเข้าตีต่อไปเพื่อยึดที่หมาย3และที่หมาย4โดยจะทำการร้องขอฉากควันกำบังและเลื่อนฉากการยิงเมื่อถึงแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้าย ซึ่งในเวลาดังกล่าวกำหนดให้เกิดเป้าหมายในลักษณะการเพิ่มเติมกำลังชุดทหารราบรถถังในเขตปฏิบัติการของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 121 ผู้บังคับกองพันได้รายงานและร้องขอการเพิ่มเติมกำลังยิงจากกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 12 ซึ่งสั่งการให้กองพันทหารม้าเฉพาะกิจที่ 2 ซึ่งเป็นกองหนุนใช้รถถังแบบ T-69 เข้าปฏิบัติการทำลายกำลังข้าศึกส่วนนี้ด้วยความรวดเร็วและอำนาจการยิงอย่างรุนแรง จากผลการปฏิบัติของฝ่ายเราทำให้ข้าศึกไม่สามารถต้านทานได้เริ่มทำการถอนตัวเพื่อผละจากการรบ ซึ่งผู้บังคับการกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 12 ตกลงสั่งการให้หมวดเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มาสนับสนุนเข้าทำการโจมตีขยายผล จากความคล่องตัวในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและขีดความสามารถในการรวมอำนาจการยิงในทุกลักษณะภูมิประเทศทำให้เฮลิคอปเตอร์โจมตีเป็นระบบอาวุธโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากปฏิบัติการแล้วเสร็จจะเป็นเวลาที่กำลังพลทหารราบของกองพันเฉพาะกิจทั้งสองเคลื่อนที่ถึงแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้าย ทำการลงรถและปรับรูปขบวนเข้าตะลุมบอนยึดที่หมาย และปิดสถานการณ์เมื่อยึดที่หมายเรียบร้อยแล้ว การสาธิตการแทรกซึมทางอากาศ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการตกลงใจเลือกตำบลและเวลาที่จะใช้หน่วยทหารราบยานเกราะ เข้าทำการรบแตกหักเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกองทัพบกสหรัฐมีหน่วยข่าวกรองที่สำคัญในภารกิจนี้ในระดับกองพันทั้งการจัดแบบ H Series และการจัดแบบ JF แต่เรา ก็ไม่สามารถจัดได้เพราะต้องใช้งบประมาณสูงจะต้องชดเชยด้วยกำลังพลที่สามารถแทรกซึมไปทำงานในเรื่องนี้ได้ นั่นคือกองร้อยลาดตระเวนระยะไกล ฉะนั้นจึงกำหนดให้มีการสาธิตการกระโดดร่มชนิดกระตุกเองโดยใช้กองร้อยลาดตระเวนระยะไกล ของกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์รวมกับกำลังพลของกรมทหารราบที่21รักษาพระองค์เป็นหน่วยที่ทำการสาธิตครั้งนี้ สำหรับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลก็คือหน่วยทหารหน่วยหนึ่งซึ่งมีการจัดมียุทโธปกรณ์และได้รับการฝึกมาโดยเฉพาะพิเศษ เพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รวบรวมข่าวสารในการตอบสนองความต้องการด้านการข่าวกรองต่อผู้บังคับหน่วยทางยุทธวิธี การตรวจทางการบังคับบัญชา ในการสาธิตครั้งนี้กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ได้รับความกรุณาจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้มาตรวจเยี่ยมและชมการสาธิตทำให้กำลังพลมีขวัญและกำลังใจอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกรักษาราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งได้กรุณามาเป็นประธานในการสาธิต โดยมีพลตรีมนัสอารามศรีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ชี้แจงสรุปการสาธิตและนำตรวจเยี่ยมหน่วยต่างๆและชมการสาธิตตามกำหนดการทำให้การสาธิตได้รับผลสำเร็จอย่างสูง หน่วยต่างๆที่จัดกำลังเข้าร่วมการสาธิตครั้งนี้สามารถปฏิบัติร่วมกันอย่างได้ผลดียิ่ง ทำให้กำลังพลมีประสบการณ์และเข้าใจถึงการปฏิบัติการรบร่วมกันทุกขั้นตอนการปฏิบัติ ตลอดจนได้ทราบถึงปัญหาข้อขัดข้องต่างๆในการปฏิบัติการ อันจะเป็นแนวทางสำหรับการแก้ไข รวมทั้งเป็นข้อคิดเห็นและข้อเสนอให้กับหน่วยต่างๆในกองทัพบกสำหรับเตรียมการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยทหารราบยานเกราะต่อไป
เราเกิดเป็นไทยต้องไทยอาทิตย์เรานิดบุกพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย
ปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอม เหลือแต่เนื้อพี่ให้ยอมภาวะ ต่างยอมอุทิศใจกายชีวามาลายยอมตายเพื่อชาติเรารบจนใจขาดเพื่อชาติของไทย นักรบการศึก มีบันทึกจารึกประวัติศาสตร์ ความดีสามารถให้รีแพ้พินาศถอยไป
วีรชนสมชื่อความรักจำจำฝังกันไว้เราเกิดมาทุลักทุไว้ไม่ยอมได้ง่าย
ขอตั้งใจว่าจะปฏิญารวมรักษาไทยมันใจในวันรุ่งโรงพระจันทร์ของที่วัดท่าไทย เราไม่ยอมถอยร่นเราคงรบจนเลือดไหล หากศัตรูมาตายตายมาตายไม่ให้
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ บรรดาน้องๆผู้ร่วมชีวิต ในกรมทหารราบที่12รักษาพระองค์ทุกท่าน ในนามของ เพื่อนข้าราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหารโดยเฉพาะผู้เราซึ่งเป็นทหารทั้งทหารอากาศ ทหารบกซึ่งมีส่วนร่วมในการให้การสนับสนุน ในการฝึกประกอบการสาธิตในครั้งนี้ ตลอดจนกระทั่ง ผู้มีเกียรติที่เคารพที่ได้กรุณาให้เกียรติพวกเรา มาร่วมชมการสาธิตในครั้งนี้ อันประกอบด้วยอดีตผู้บังคับบัญชาของเรา ท่านได้กรุณาให้เกียรติพวกเรา มาร่วมกันหลายท่านเหลือเกิน รวมทั้งท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งการมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎร และบรรดาพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป พวกเราทั้งสิ้น ขอแสดงความชื่นชม ขอแสดงความขอบคุณต่อพวกเรา ที่ได้ดำเนินการฝึกประกอบการสาธิตครั้งนี้อย่างดีที่สุด ในนามของ ผู้แทนของบรรดาท่านผู้มีเกียรติซึ่งมาชมการแสดงในครั้งนี้ ผมขออนุญาตให้พวกเรา ได้ปรบมือให้กับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2และกำลังพลทุกนายในการฝึกสาธิตนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในวันนี้ เป็นการฝึกครั้งแรกของกองทัพบกเพื่อที่จะทดสอบว่าแนวความคิดของกองทัพบกที่จะจัดให้มี หน่วยทหารราบยานเกราะนั้น จะมี ผลประโยชน์จะมีแนวทางในการปฏิบัติจะมีปัญหาข้อขัดข้องและจะมีสิ่งใดบ้างที่จะต้องมีการแก้ไขและปรับปรุงกัน จนถึงปัจจุบันนี้ เจ้าหน้าที่ทุกนายในกองทัพบกได้พยายามกันอย่างที่สุด ที่จะปรับให้กำลังของกองพลทหารราบที่สอง เป็นกองพลทหารราบยานเกราะแทนกองพล ผมดีใจอย่างที่สุด ที่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกและเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านโดยตรงขอขอบคุณ
กรมทหารราบยานเกราะที่สองระวัง วัทยา ต้น